สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์นะฮะวันนี้ผมใช้แม็กกู๊ดคาร์นะฮะจะมาส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้านะครับที่มีความสวยเป็นอย่างมากเลยนะครับ สวัสดีครับคุณอลิส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอลิสรู้จักร้านรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์ได้ยังไงครับ
รู้จักผ่านเพจมือถือ Facebook ของคุณใหม่ค่ะ
ขอบคุณใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาดูรถหรือว่ายังไงครับ ถึงชอบได้คันนี้หรือ
ก็ ตอนแรกกะว่าจะมาดู แต่ว่าทางเต็นท์เนี่ยค่ะ บริการดีนำรถไปให้ดูถึงที่เลย
อ๋อถึงที่เลยนะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วก็การ
ก็เลยรู้สึกประทับใจค่ะ
ประทับใจเนาะแล้วจัดสัญญาอะไรยุ่งยากไหมครับ
ไม่เลยค่ะ แป๊บเดียวค่ะก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ติดตามเคส
ครับ
แล้วก็ดูแลเคสดีมาก โอเคค่ะ
ดีมาก confirm เลยนะเออ
confirm ค่ะ
จัดสัญญาอะไรไม่ยุ่งยากเนาะ
ไม่ยุ่งยากค่ะ
อ๋อแล้ว
พร้อมดันทุกเคสค่ะใช
พร้อมดันทุกเคสโอ้โหเยี่ยมมากๆเลยนี่เป็นหนึ่งเสียงนะจากลูกค้านะครับ
่
แล้วก็ ออกทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วได้รับรถสวยๆคันนี้ จะแนะนำลูกค้ามาที่แม็กกูดคาร์อีกไหมครับ
แนะนำมาให้แน่นอนค่ะ บริการดีขนาดนี้
ครับ
จะแนะนำมาให้แน่นอนค่ะ
ค่ะโอเค
การันตีเลย
การันตีเลยโอ้
คันต่อไปก็ต้องมีที่นี่อีกค่ะ
ที่นี่อีกโอ้โห
หลาย ๆคันต่อๆไป
โอ้โหขอบคุณมากคุณอริสมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
หรือว่าติดต่อนะครับฝ่ายขายนะครับโทรมาที่ 0852677704 นะครับ มีคุณใหม่ไว้บริการอยู่นะฮะ รับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ผมกับคุณอริสลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีนะครับ